มือถือหน้าจอแตกอยากลองเปลี่ยนเองลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับ สวัสดีครับผมปุ้ย Mister Puy ครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมหรือว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ
เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมดูนะครับมันจะโค้งๆนะครับเนี่ยโค้งนะครับตอนนี้ก็คือหน้าจอหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาวางแบบนี้นะครับในพื้นที่ที่มันเรียบๆนะครับแล้วก็จะทับไว้นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะใช้หนังสือนะครับทับไว้แล้วก็เอาอะไรหนักๆมาวางทับอีกทีนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับ หนักๆวางทับไว้ เรามาดูกันนะครับว่าจะคืนทรงไหมนะครับโอเคครับนี่นะครับก็มาดูตัวโทรศัพท์นะครับ vivo วี สิบเอ็ด ไอ นะครับตัวนี้หน้าจอนะครับหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับผมสายแพรขาดหมดเลยก็เดี๋ยวจะทำการแกะนะครับผมฝาหลังออกก่อนนะครับเพื่อถอดแบตออกนะครับตามหลักแล้วเราต้องถอดตัวข้างหลังก่อนนะครับแล้วค่อยมาแกะอันนี้อันนี้คือหลุดออกมาเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับมันโค้งนะครับตัวเครื่องนั้นมันโค้งผมได้ทำการเอาของหนักทับไว้นะครับผมเพื่อให้มันคืนรูปนะครับตอนนี้ก็ถือว่าคืนกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาดูชุดหน้าจอแล้วที่ผมสั่งมานะครับเขาก็จะมีเป็นเซตแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์ในการถอดแล้วก็มีกาวนะครับผมอันดับแรกนะครับผมจะทำการถอดถาดซิมออกก่อนนะครับก็ใช้ที่จิ้มนะครับ จิ้มออกมา โอเคนะครับถาดซิมออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาถอดฝาหลังโดยใช้ตัวนี้ นี่นะครับเหมือนปิกกีตาร์นะครับผมจิ้มไปตามขอบนะครับ เห็นไหมครับไล่ไปตามขอบเนาะตอนนี้ออกแล้วนะ อ่าจากนั้นนะครับเราต้องระวังนะครับตัวนี้มันมีนี่เห็นไหมครับเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับมันจะมีแพรสายแพรอยู่เราต้องค่อยๆแง้มออกมา อ่าเห็นไหมครับค่อยๆแง้มออกนะครับ ปึ๊บ ผมจะทำการถอดออกก่อนนะครับก็มีไขควงอยู่ในนี้ด้วยนะครับตัวเล็กๆเราจะต้องใช้นะครับไขควงตัวเล็กที่อยู่ในเซตนี้นี่ไขควงแฉก ตัวเล็กมากครับหาอะไรใส่ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวหายจากนั้นเราก็จะถอดออกครับโดยใช้นี่มีแบบที่งัดแงะนะครับ โอเค ออกแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะต้องทำการถอดแบตออกนะครับผมแต่ก่อนจะถอดแบตเราต้องถอดนี่นะครับตัวครอบนี่นะครับเพราะสายแพรจะอยู่ใต้นี้ โอเคนะครับออกหมดแล้วเราก็ทำการงัดขึ้นนะครับเบาๆค่อยๆนะครับดูว่ามันติดตรงไหนอีกหรือเปล่าอ๋อเนี่ยมีตัวหนึ่งนะครับนี่สติกเกอร์ติดอยู่ เราต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับจากนั้นเราก็เปิดขึ้นนะครับ เราก็จะเจอแล้วนี่นะครับสายแพรต่างๆนะครับตอนแรกนะครับถอดแบตนะครับก็เหมือนเดิมครับนี่อันนี้แพรนี่สายแบตอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับวิธีถอดแบตก็ลอกสติกเกอร์สีเขียวๆออก นะครับ จับไว้นะครับ ค่อยๆดึงขึ้นนะดึงสีเขียวนี่ขึ้นนะครับจับสีขาวนี่แล้วก็ดึงสีเขียว โอเค ลอกนะ ค่อยๆลอกออก ตัวนี้จะเป็นที่เขาติดกาวไว้นะครับเนี่ย โอเคออกแล้วนะครับ เราก็ติดไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็นี่อันนี้คือสายแพรหน้าจอนะครับที่มันขาดนะครับ เห็นไหมครับนี่ขาดโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ test หน้าจอก่อนนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าสั่งมาเรายังไม่รู้นะว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวเราทำการ test ดูก่อนนะก็ใส่เข้าไปครับสอดเข้าไปตรงนี้ มันก็ยังจะดูโกงๆนิดนึงอยู่นะครับแต่ว่าก็นิดเดียวนะสอดมาแล้วนะครับเราก็กดลงไป ลองใส่แบตดู โอเคนะครับลองใส่แบตดูแล้วก็จะลองเปิดดูนะครับแบตน่าจะหมดแล้วนะอ๋อติดอยู่อ่าแบตหมดนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็ชาร์จไปแล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมากดลองกดทดสอบดูก่อนนะครับก็กด ควบปุ่มนะครับตัวเลขนะครับว่า จอใช้ได้ไหมครับ โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ ก็ เพิ่มแสงลดแสงได้ไหม อ่าได้นะครับ แล้วถ้าเป็นตัวแป้นพิมพ์ นะครับเราก็ลองแป้นพิมพ์ กดไปไล่ไปนะครับโอเคครับไม่เพี้ยนนะครับ ตอนนี้เราก็โอเคแล้วนะครับก็ปิดนะครับปิดก่อนนะครับเราจะต้องมาทำความสะอาดกันก่อนนะครับเพราะว่าเครื่องจะสกปรกนะครับผมฝุ่นเยอะนะครับก็ถอดออกก่อนนะครับ โอเคครับถอดก่อน นี่นะครับฝุ่นเหนียวเหนียวนะเราครับเรามาทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกนะครับผมตามมุมตามขอบนะครับเราก็ปัดออก นี่ครับเรามาไล่คราบกาวเก่าๆออกตามขอบนี่นะครับ เครื่องนี้ใช้งานสมบุกสมบันมากนะครับดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทานะครับกาวตัวนี้ ตามขอบนะครับ แล้วผมจะใส่หน้าจอใหม่ลงไปแล้วนะครับ โอเคครับคว่ำลงนะครับผมจะคว่ำลง แล้วผมจะใช้อะไรทับไว้ก่อนนะครับ นะครับผมจะทับไว้ก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ก็จอก็ติดแล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็จะมาติดนี่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกาวน่าจะเป็นกาวสองหน้านะลอกออกกาวสองหน้าที่สายแพรนะครับ เราก็เสียบสายแพรลงไป ครับโอเคนะครับมันจะมีนี่อันนี้สติกเกอร์เก่า ติดไว้ครับต่อไปนะครับผมก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับ ครับกดลงไปนะครับใส่เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดนะครับตัวนี้ลงไป ขั้นตอนพวกนี้ไม่ยากนะครับผมประกอบนะครับเราก็ทำย้อนกลับนะครับใส่ที่เดิม ต่อไปเราจะมาใส่ฝาหลังนะครับก็เดี๋ยวทำความสะอาด โอเคนะครับใส่ตัวสแกนลายนิ้วมือก่อนครับผมเสียบใส่แพรก่อน นะครับเรียบร้อยนะ ก็กดได้ไปครับ นะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแบตก่อนนะครับแบตหมด โอเคครับตอนนี้ก็นะครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็มาเลื่อนลองดูครับผม ทัดได้นะครับ พิมพ์ได้นะครับ โอเคนะครับ กดได้นะครับ อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi โอเคครับมาแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับผม นี่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับ พัดลมไม่หมุนซ่อมเองได้ไหมมาดูพร้อมกันกับผมครับ สวัสดีครับผมปุ้ย Mister Puy ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการช่างสามัญประจำบ้านนะครับผมรายการที่ผมจะมาฝึก
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับผมสำหรับแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่มีคำแนะนำหรือคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับหรือว่าใครอยากให้ผมซ่อมหรือทำอะไรให้ดูเป็นแนวทางนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันครับผมถ้าผมมีโอกาสนะครับผมก็จะรีบทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้านล่างนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ